ผมบอกตรงว่า เชื่อว่ามีแฟนแมนยูไม่น้อยที่ตอนจบพักครึ่ง น่าจะไปนอน เพราะอะไรต้องการเกมรุกให้มองหาคริสเตียน อีริกเซนก่อนแม็กโทมิเน เมื่อใดที่ต้องการ Energy คุณส่งฮันนิบาลเมดบี้ลงไป เมื่อใดที่ต้องการเกมรุกดีๆ ก็บอกให้ garnacho กับ rashford ส่งบอลหา hojlund บ้างก็ดี สวัสดีครับ พบกับฟอลนายนะครับ ก็ขอวันนี้มาเก็บตกในหลังเกม Manchester United พบ กับแอสตันวิลล่าทุกคนน่าจะทราบผลกันไปหมดแล้วว่า Manchester United พลิกนรก จากความตาย กำลังจะเดิน เข้าสู่ป่าช้าอยู่แล้ว แล้วก็เดินกลับมาเฉยเลยนะครับ ก็ใครที่อดหลับอดนอนเมื่อวานก็ถือว่าได้อะไรที่คุ้มค่าไปแล้วสำหรับการพลิกกลับมาชนะได้แบบ เหลือเชื่อเหมือนกันนะสำหรับแฟนแมนยูผมบอกตรงว่า เชื่อว่ามีแฟนแมนยูไม่น้อยที่ตอนจบพักครึ่ง น่าจะไปนอน เพราะตอนนั้นมันก็เตะตี 3เนาะพักครึ่งก็ประมาณตี 4โอ้โห มันโดนนำโดยแอสตันวิลล่านำไป 2-0 แล้วในรูปเกมที่แบบ แอสตันวิลล่าเขาบุกกดเราอะจนแบบ ไม่เหลือซากอะไรเลยดีกว่าแบบครึ่งแรกคือแบบเป็นเกมครึ่งแรกที่โคตรแย่แย่แบบทุเรศมากไม่นึกว่าจะกลับมาได้ แล้วก็ทั้งที่การจัดตัวอะไรกันหนังก็ จัดตัวเอาใจแฟน หลายๆคน <laughs> จัดตัวหลายๆคนที่ฝั่งเทนฮากเอาว่าเฮ้ยแม็กโทมิเน่ไม่ควรลงตัวจริงเขาก็แม็กโทมิเน่ไม่ลงตัวจริงแอนโทนีลูกรักไม่ควรลงตัวจริงอะไรอย่างนี้ก็มีการปรับหลายๆอย่างจนแบบมันดู เข้าที่เข้าทางเยอะเนาะสำหรับ Manchester United แล้วก็ เมื่อวานพูดถึง11ตัวจริงก็โอนาน่าเนาะแบ็กกองหลังวารานหายปวดกลับมามายืนเซนเตอร์คู่กับจอห์นนี่อีแวนแล้วก็ฝั่งที่ขัดใจอาจจะเป็นฝั่งซ้ายก็ได้ที่ไม่ยอมเอาเลกิลอนลงแล้วก็ยังเอาเดียโกดาโลลงแล้วก็ฝั่งขวาเป็นวันบิซาก้าเนาะวางประจำการส่วนมิดฟิลด์ตัวกลางที่มันเปลี่ยนไปก็จะเป็น ทางแม็กโทมิเน่ที่เปลี่ยนออกไปเป็นอิเล็กเซนแทนนะครับคู่กับคอบบี้ไมนูแล้วก็มีบรูโน่ เฟร์นันเดสเป็นตัว playmaker ด้านหน้า3คนก็เป็น rasmus hojlund เป็นหน้าเป้า garnacho ไปยืนขวาและ rashford ยืนในตำแหน่งตัวซ้ายที่ตัวเองถนัดซึ่งอันนี้แหละเป็นส่วนหนึ่งที่มันแปลกเนาะเพราะว่าปกติแล้ว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ พยายามเอา garnacho มายืนซ้าย rashford ไปยืนในตำแหน่งที่ไม่ถนัดหรือว่าไปนั่งสำรองแล้วก็เอาแอนโทนีไปลงตัวจริงอะไรเงี้ย ในครึ่งแรก คือจริงๆแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มา เสียประตูด้วย เรื่องโง่ๆเหมือนเดิม <laughs> ปีที่แล้วตอนที่แมนยูเจอแอสตันวิลล่าก็เสียในลูก set piece อย่างนี้แหละไม่รู้ใครเห็นบ้างว่าไอตัว ผู้ช่วยผู้จัดการทีมอะไอตัวโค้ช set piece เดี๋ยวหาเลยดีกว่าคาใจ set piece coach ของแอสตันวิลล่า set piece coach แอสตันวิลล่า ออสตินแม็กฟี คนนี้ที่ผมยาวๆเมื่อวานน่าจะเห็นที่ยืนอยู่ข้างกับ unai emery ออสตินแม็กฟีเห็นตั้งแต่ปีแล้วว่าเวลามีลูกตั้งเตะกล้องจะจับไปที่คนนี้เนาะแล้วก็เห็นแผนการเล่นตั้งเตะของแอสตันวิลล่าแล้วน่าทึ่งมากๆเลยเห็นว่ามีการบล็อกการสกรีนการวิ่งหลบตัวประกบอะไรกันนะครับแล้วก็ สุดท้ายเมื่อวานก็เป็นลูกที่แม็กกินเปิดเข้ามาแล้วก็บอลไม่โดนเลยเด้งตกพื้นเหมือนจะโดนเท้าของวัตกินหรือใครจะไม่ได้ละแล้วบอลก็เด้งเข้าประตูไปแบบงงๆลูกเนี่ย จริงๆมันเหมือนจะไม่มีอะไรนะก็โอนาน่าเอง ก็พลาดที่ไม่ออกมาตัดตะคุบบอลอะไรอย่างเงี้ยแต่เชื่อว่าผู้รักษาประตูหลายๆคนมือดีหลายคนลูกนั้นก็ไม่ออกมาตะคุบ และแล้วแต่การตัดสินใจบางคนอย่างที่เอฟล่าบอกหลังเกมถ้าเป็นทีโบกูตัวลูกนี้อาจจะพุ่งมารับแล้วปีเตอร์เช็คอาจจะพุ่งมารับแล้วแต่ถ้าเป็นอย่างเอวินฟาร์ซาเองหรือเดเกอาเองที่เป็นสายที่แบบพอจะพุ่งปัดมากกว่าที่จะพุ่งออกไปตะคุบเนี่ย ก็อาจจะรอลูกตกแล้วดูทิศทางแต่คือโอนาน่าคงลังเลว่าจะเป็นแบบไหนสุดท้ายก็เลยเสียประตูแบบโง่ๆไปในนาที21แถมมาโดนซ้ำอีกนาที26ก็เป็นลูกตั้งเตะอีกนะครับ ที่เปิดไปแล้วเป็นเคมองลองเล่นะครับที่วิ่งหนีตัวประกบมา น่าจะเป็นไมนูที่โดนบล็อกโดนสกรีนไว้แล้วก็ลองเล่วิ่งไปอีกทางหนึ่งมงตั้งกลับมาให้กับเรนเดอร์เดดองเกอร์ดีดเข้าไปง่ายๆโดนนำ 2-0 ในนาที21นาที26แมนยู ครองเกมไม่ได้เลยด้วยซ้ำและมันสุ่มเสี่ยงจะโดนประตูที่3เยอะมากส่วนในเกมรุก พอเปิดบอลขึ้นไป จะเห็นว่าในเกมล่าสุดเนี่ยโดน ดักล้ำหน้าเยอะมากครึ่งแรกน่าจะ6ครั้ง 6-0 เลยมั้ง นี่ล้ำหน้านะครับแล้วก็ เกมรุกสร้างสรรค์ความน่ากลัวอะไรไม่ได้เลยฮอยลุนอยู่ผิดที่ผิดทางแล้วมันกลายเป็นว่ารู้สึกว่า ครึ่งแรกนะความรู้สึกของเราดูสีหน้าน้องดูมัน ดูเสียความมั่นใจอะดูแบบ มันวิ่งผิดช่องไปหมดเลยถ้าสังเกตดีๆไม่ว่าฮอยลุนวิ่งเล่นดีนะครึ่งแรกฮอยลุนเองวิ่งในตำแหน่งที่ผิดช่องเหมือนกัน garnacho กับ rashford ก็เหมือนเดิมพยายามจะเลี้ยงพยายามจะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ จังหวะบางจังหวะที่มันเป็นจังหวะสวนกลับมันคิดช้าเป็นหนึ่งจังหวะรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันสุดท้ายก็โดนตัดอะไรเงี้ย คือก็ยังรักษาทรง 2-0 แต่บอกน้องว่าพอจบครึ่งแรกเชื่อว่าหลายๆคนคงไปนอน ส่วนตัวก็คิดว่า กูนอนดีไหมวะหรือกูเปิดฟีฟ่ามาเล่นดีวะ เอาวะนั่งดูหน่อยแล้วกันครึ่งหลังเริ่มแล้วปรากฏว่าครึ่งหลังมันเริ่มด้วย energy ที่แบบ เฮ้ยเนี่ยแหละควรจะเป็นอย่างนี้คือเล่นด้วยเกมรุกที่แบบ ดุดันดู ฉูดฉาดมากขึ้นแล้วกัน garnacho เริ่มแผงฤทธิ์ให้เห็น มากขึ้นบรูโน่ เฟร์นันเดสคริสเตียน เอริกเซนช่วยกันตัดบอลได้ดีขึ้นคอปปี้ไบนูมีความนิ่งมากขึ้นแล้วก็ในเกมรุกของแอสตันวิลล่าอยู่ๆก็ช็อตหายไปเลยจริงๆแอสตันวิลล่าช็อตตั้งแต่เริ่มครึ่งหลังมาแล้วไม่ใช่ว่าช็อตตอนที่เสียประตูเนี่ยนะแล้วกลายเป็นว่าแมนยูจริงๆเกือบจะได้ประตูจาก garnacho ลูกที่แตะหลบ มาร์ติเนสไปแล้ว ยิงเข้าไปแล้วยิงยากด้วยลูกนั้นเบียดเสาเข้าไปแต่โดนดักล้ำหน้าลูกนั้นคิดว่าแบบยิ่งหนักกว่าเดิมรู้สึกยิ่ง fail กว่าเดิมโอ้วันนี้แม่งไม่มีดวงแล้วว่ะ วันนี้ไม่มีดวงจริงๆแล้วว่าแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นนาที59นาทีแบบ นรกเหมือนกันนะคือแบบมันช่วงก้ำกึ่งว่ากำลังจะเปลี่ยนตัวในนาที60ส่วนใหญ่ก็จะแบบผ่านไปครึ่งหลังสัก15นาทีก็จะเริ่มเปลี่ยนตัวกันนาที59แมนยูก็ไม่ได้ประตูจาก garnacho ซึ่ง เป็นประตูเหมือนแบบปลุกให้ตื่น และตัว garnacho ก็ปลดล็อกเหมือนกันว่าโอ้โหแม่งในที่สุดคือแบบจากลูกที่แม่งตัวเองผิดหวังอะก็กลายเป็นว่าเฮ้ยทำได้แล้วแล้วก็ มาทำได้ครั้งหนึ่งในที71เป็นลูกตีเสมอซึ่งณจังหวะนั้นน่ะ จังหวะตอนตีเสมอลูกที่ยิงไปฉลับกองหลังเดียโก้คาร์ลอสก็ ลูกนั้นแค่เสมอนะก็รู้สึกว่าโหวันเนี้ยเอาแค่เสมอก็ดีแล้วแอสตันวิลล่าฟอร์มหลังนั่นคือ เก่งมากๆถ้าไม่นับเกมที่แล้วที่ออกไปเยือนแล้วเสมอเชฟยูตามตีเสมอในช่วงท้ายๆโดยซานิโอโลเนาะก็เฮ้ยแค่เสมอวันเนี้ยในบ้านไม่แพ้คาบ้านก็ดีแล้วไอ้จังหวะตอนเสมอ 2-2 อะ ตอนนั้นแม็กกินก็มายิงเกือบจะเข้าประตูแล้วดีที่มีอีแวนช่วยเซฟไว้ คราวนี้จังหวะที่มาพีคจริงๆเนี่ย ก็คงเป็นจังหวะช่วงนาที80กว่าแล้ว คอบบี้ไมนูเปลี่ยนออกไปแล้วมั้งจังหวะนั้นน่าจะเป็นคอบบี้ไมนูที่เปลี่ยนออกไปแล้วแล้วก็ จะเห็นว่าน้องมันก็คึกเหมือนกันนะน้องช่วยปลุกอารมณ์แฟนบอลในสนามอะไรเงี้ยแล้วก็แอนโทนีลงมา พร้อมกับแม็กโทมิเน่แล้วก็แอนโทนีเป็นคนที่ทำให้ทีมได้ corner แล้วก็เป็นบรูโน่เฟร์นันเดสเปิดเข้าไปแล้วบอลฉลับปุ๊บบอลมันมาเข้าทางของ rasmus hojlund แล้วตวัดยิงลูกนั้น จังหวะนั้นคือแบบ จะตี 5อยู่แล้วอะแม่งกระโดดเฮอะลั่นบ้านแบบเชี่ยไม่ไหวแล้วไอ้แม่งยิงเข้าเว้ยแล้วคือยิ่งเห็นหน้าของ rasmus hojlund รู้สึกว่าน้องมันแบบปลดปล่อยอะมันคือแบบ บ้าไปแล้วจังหวะนั้นคือแบบในจุดความอัดอั้นทั้งหมดของน้องมันก็แบบมันคลี่คลายลงเยอะมากแล้วทำให้แบบ มันดันเป็นประตูที่แบบกำลังจะพาทีมเป็นแชมป์กำลังจะพาทีมชนะ เนาะ ในนาที82ซึ่งแบบเป็น ประตูแรกใน กี่นัดของเขาเขาลงนัดแรกตั้งแต่เมื่อต้นกันยาเนาะ ก็10กว่านัดแล้วอะที่ไม่ได้ยิงในก็คือตั้งแต่ใน premierleague มาไม่ได้ยิงเลยไปยิงในแชมเปี้ยนลีกอย่างเดียว แล้วยิงในแชมเปี้ยนลีกยิงนัดไหนก็แพ้นัดนั้นด้วยอะไรอย่างนี้นะครับก็ หลังจากนั้นแล้ววิลล่าบุกแต่ก็กลายเป็นว่าแมนยูส่งตัวที่เป็น energy มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นฮาริบาลแบชวี่แดนกอร์อะไรอย่างนี้ลงมาสกอตแมคโทมิเนลงมาช่วยในเกมรับอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ทำให้จบเกมแมนยูสามารถเอาชนะแอสตันวิลล่าของ unai emery ที่ฟอร์มกำลังฮอตได้ ในโอลด์แทฟฟอร์ดและยังเป็นแบบ เจ้า King of Boxing Day อยู่ <laughs> ยังไม่เคยแพ้ เกมในบ้านในวัน Boxing Day เลยนะครับก็ ถือว่า เล่นเอาลากเลือดเหมือนกันนะครับสำหรับ Manchester United กับทางแอสตันวิลล่า สรุปจบเกมเนี่ยแอสตันวิลล่าก็อาจจะบุกเยอะกว่าหน่อยนึงเนาะแต่จังหวะยิง แมนยูทำได้เยอะกว่าโดยเฉพาะในครึ่งหลังเนาะรวมถึงจังหวะการเคลียร์รวมถึงออฟไซด์ด้วยแมนยูออฟไซด์ไปถึง9ครั้งแอสตันวิลล่า0ก็เรียกได้ว่า เกือบตายสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ก็ต้องชมเนาะว่าหลายๆคนไม่ว่าจะเป็น ตัวฮอยลุนเอง garnacho เอง garnacho 19ฮอยลุน20 2คนที่ดูจะเป็น ดาวรุ่งที่ดูน่าจะฝากความหวังได้ไว้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ก็ เขาก็ทำได้จริงๆทำได้ดีมากๆอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนแอสตันวิลล่าเองจริงๆแอสตันวิลล่าปีนี้เป็นทีมที่ทำทีมได้ดีเลยแอสตันวิลล่าก่อนเริ่มเกมนี้ก็ ตัวเจ็บเยอะนะไม่ว่าเปาดอเลสกองหลังที่ตัวเก่ง เนาะรวมถึงไทโรนมิงก็ขาดไป แล้วก็โอเลวัตกินนัดที่แล้วก็ไม่ได้ยิงเนาะวันนัดนี้ก็เงียบๆหายไปเหมือนกันเลออนไบลี่ยังเป็นตัวอันตรายอยู่ อันตรายมากๆเลออนไบลี่หน้าแม่งเหมือนแพทริกเอฟล่าเลยนะไอตัวนี้อันตรายแล้วตอนนั้นก็เห็นไอตอนที่เปลี่ยนซานิโอโลลงมาก็น่ากลัวนะเพราะถ้าซานิโอโลนี้แบบ นัดที่แล้วกำลังแบบเพิ่งยิงมานัดที่แล้วแบบมันก็น่าจะมีความคึกอยู่บ้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็จอห์นแม็กกินที่ปีนี้เล่นดีมากๆสุดท้ายก็ต้องชมแอสตันวิลล่าเหมือนกันเพราะว่า unai emery สามารถทำทีมให้มันเก่งได้อูไนมันเป็นคนที่เป็นผู้จัดการทีมที่เก่งมากๆอยู่แล้วตอนนั้นถ้ามีเวลาอาร์เซนอลมากกว่านี้อะไรเงี้ยก็คงดีเหมือนกันส่วนกลับมาในฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ้าง ก็ ไม่ได้อะไรก็ถือว่าทำได้ดีแต่คือครึ่งแรกคือพวกมึงเล่นเหี้ยอะไรกันวะ คือแบบ ขออยากให้แบบทีมมันจดจำความรู้สึกในครึ่งหลัง ที่เล่น feel แบบนั้น energy แบบนั้นในครึ่งหลังถ้าทำแบบนั้นในทุกเกมโอ้โห มันจะบินสูงกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับแล้วก็ การส่งบอลถึงฮอยลุนก็ยังน้อยอยู่แต่ว่าลูกที่ได้ประตูมาก็เป็นลูกที่ฉลับมาเนาะก็ เห็นแล้วว่ามันทำได้มันจบสกอร์ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ เรียกว่า เนาะก็ทำได้ดีนะสำหรับแมนเชสเตอร์ส่วน หลายๆคนที่บอกว่าเซฟเทนฮาก ก็เซฟต่อถือว่าเป็นช่วงที่ เซฟแหละ อย่างที่บอกแล้วอยากให้เวลาเทนฮากมากขึ้น คือ คืออย่างตอนอาร์เตต้าทำทีมเมื่อ4 ปีก่อนนะมันก็ทรงประมาณนี้แหละ แต่อาร์เตต้าก็ไม่เปลี่ยน วิธีการเล่นพยายาม keep ไว้ว่าเฮ้ยมันก็ต้องรักษาทรงแบบนี้ไว้คือฉันจะไปใน way นี้แล้วมันต้องใช้เวลาในการแบบจูนมันไม่ใช่บอกว่า มันไม่ใช่เล่น FM อ่ะแบบประมาณว่าฉันจะติดตามแผนนี้ทุกคน AI แม่งก็เล่นตามแผนนี้ไปเล่นไม่ได้กูเปลี่ยนตัวอะไรเงี้ยคือถึงเวลาจริงมันมีเรื่องของความรู้สึกมีเรื่องของอะไรหลายๆอย่างปนๆกันอยู่เนาะความถนัดความคุ้นเคยเหมือนเวลาเราจะเปลี่ยนงานเปลี่ยน job อะไรสักอย่างนึง เปลี่ยนแผนกอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็ต้องมีการปรับตัวให้เวลาการปรับตัวเหมือนกันอะไรอย่างนี้เช่นเดียวกับเทนฮากอย่างที่บอกไปว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการเวลา เช่นเดียวกับแฟนๆพอจะให้เวลาเอริกเทนฮากเพิ่มไปอีกหรือเปล่าเนาะแล้วก็ต้องขอขอบคุณแอสตันวิลล่าที่ให้เวลาเทนฮากมากขึ้นเพราะบอกนะว่าเมื่อวานครึ่งหลังแอสตันวิลล่า drop ลงไปเยอะมากๆส่วนคนที่ดีใจก็แน่นอนน่าจะเป็นสาวกหงแดงลิเวอร์พูลที่เมื่อวานชนะเบอร์ลี่ได้ 2-0 แล้วก็ขึ้นนำจ่าฝูงถ้าเมื่อวานแอสตันวิลล่าชนะแมนยูขึ้นมาแอสตันวิลล่าก็เป็นเบียดจ่าฝูงอีกนะครับแล้วก็ที่แฟนแมนยูน่าจะดีใจอย่างหนึ่งคือคู่แข่งในโซนใกล้ๆมันนะ6 7 8 9 ประมาณนี้ก็อย่าง นิวคาสเซิลเมื่อวานแพ้ นอตติงแฮมฟอเรสต์ไป 3-1 โดนคริสวูดแฮตทริกไปเนี่ยแหละอันตรายเพราะว่านัดหน้าแมนยูต้องออกไปเยือน นอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ซิตี้กราวเนาะแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างคือฟอเรสต์บอลเปลี่ยนโค้ชพอดี น่ากลัวมากๆสำหรับเกมหน้าที่แมนยูต้องออกไปเยือน นอตติงแฮมฟอเรสต์ ซึ่งเดี๋ยว เกมสุดสัปดาห์เกมสิ้นปีเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้มันจะมีพวก เบรนท์ฟอร์ดวูฟมีเชลซีที่ไม่เตะกับพาเลสมีเอเวอร์ตันที่เจอแมนซิตี้อาร์เซนอลยังไม่เตะเนาะ ไบรตันอีกยังไม่เตะเนี่ยเป็นจะเตะคืนวันพฤหัสต่อเช้าวันศุกร์ เนาะ วันเสาร์ที่30เดี๋ยวมันจะมีทั้งลูตันเชลซีแล้วก็ไปตบคู่ดึกเที่ยงคืน30ที่แมนยูเจอเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็เป็นเกมส่งท้ายปีเนาะ ก็หวังว่า ของขวัญ Boxing Day ของ Manchester United น่าจะถูกใจแฟนผีทุกคนเช่นเดียวกับตัวผมที่รู้สึกว่า รอดแล้วโว้ยไม่โดนล้อแล้วอะไรอย่างนี้ก็อยากให้รักษาฟอร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆเหมือนกัน หวังว่านะ ก็สุดท้ายทิ้งท้ายไว้ว่า สิ่งที่แมนยูควรทำคือ เลือก เมื่อใดต้องการเกมรุกให้มองหาคริสเตียน อีริกเซนก่อนแม็กโทมิเน เมื่อใดที่ต้องการ Energy คุณส่งฮันนิบาลเมดบี้ลงไป เมื่อใดที่ต้องการเกมรุกดีๆ ก็บอกให้ garnacho กับ rashford ส่งบอลหา hojlund บ้างก็ดีนะครับ เกมรับ วารานขอให้เป็นคนเดิมแต่จริงๆเมื่อวานวารานก็ ลูกนักเตะจริงๆอะลูกพี่ใหญ่อย่างเขาอะ ต้องรับผิดชอบเหมือนกัน <laughs> ว่าเฮ้ยการ organize แผงหลัง organize set piece ต่างๆเนี่ยมัน ควรทำได้ดีกว่านี้ด้วยวารานเนาะแล้วก็ เมื่อวานต้องขอขอบคุณจอห์นความเก่าของจอห์นนี่อีแวนด้วยที่ดักลูกยิงของจอห์นแม็กกินไว้เนาะเกือบตายไปแล้วเนาะยังไงก็ตามคือ สกอตแม็กโทมิเนมันก็ควรเลือกใช้ให้ถูกงานไม่ได้ว่าจะว่ามันเนาะแต่ว่าก็ เลือกให้ถูกงานแล้วกันคือเกมไหนที่ต้องการแบบปะทะกับตัวพวกนี้มัน physical เยอะๆอย่างเงี้ยแม็กโทมิเนมีประโยชน์แต่เกมไหนที่เฮ้ยแมนยูมันต้องการเกมรุกต้องการอะไรที่มันแบบความสร้างสรรค์นะมันควรจะต้องเป็นแบบคริสเตียนอีริกเซนมากกว่าอะไรประมาณนี้เนาะยังไงก็ให้กำลังใจแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและให้กำลังใจทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อไปนะครับก็ฟอลนายขอฝากไว้เท่านี้ครับวันนี้ครับสวัสดีครับ